สวัสดีครับผมมารีวิว L45 นะครับผมก็ห่างหายกับรุ่นนี้ไปค่อนข้างนานนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับผมก็มาพบกับ L45 ตัวนี้เป็นตัว DI นะครับผมกับชุดเทอร์โบยกคันเร่งหอนตัวนี้เป็นสเต็ป2นะครับผม ก็จะออกท่อข้างนะครับ ก็สำหรับ 45 นะครับถ้าลูกค้าคันไหนอยากใส่นะครับต้อง เผื่อใจปัญหาร้อนไว้หน่อยนะครับผมเพราะว่า 45 เป็นเครื่องตัวเก่าแล้ว เราต้องอัดเทอร์โบเข้าเครื่องนะครับผมเพื่อให้ได้เสียงหอนที่ดังนะครับผมแต่ถ้าเป็นสเปคโบใหญ่ญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับผม ตัวนี้ก็ให้ลูกค้าเผื่อใจที่ว่าบางคนต้องการเสียงหอนเสียงปู้เสียงวิดหวานด้วยนะครับผมช่างก็ทำให้ได้ แต่ก็ต้องเข้าใจทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับผมสำคัญคนซื้อเนี่ยต้องเข้าใจเลยนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้นะถ้ามันร้อนต้องรับให้ได้นะครับสำหรับการติดตั้งช่างก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็มีใส่โบทำสปริงให้ฝาข้างนี้ช่างเปิดเลยนะเพื่อระบายความร้อนออก เพราะว่า 45 เนี่ยมันจะเปิดด้านตัวนี้ได้นะครับผมแต่ถ้าสำหรับใครที่อยากโชว์นะครับอยากใส่โบหอนแบบนี้ด้วยนะครับผมก็เปิดข้างได้เลยยังไงก็ไม่ร้อนแน่นอนนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นทางออกสุดท้ายแล้วนะครับผมในการ อยากติดตั้งชุดเทอร์โบส่วนตัวนี้เป็นโบ VGS Step 2นะครับเราก็จะมีกระป๋องควบคุมให้เหมือนเดิมเพราะว่าโบพวกนี้นะ เวลาใช้งานหนักๆนะ boost มันจะฟาด boost มันจะเยอะทีนี้เครื่องมันเก่าแล้วบางทีมันรับไม่ไหวข้อเหวี่ยงชาร์ปมันอาจจะสึกหรอตามอายุการใช้งานเนาะเพราะว่ารถรุ่นนี้มันก็อายุมีแต่อายุนานแล้วนะครับหลายปีแล้วเราก็จะมีระบบ safe ให้เรานะครับผม safe ให้ตรงนี้ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับผมคุณจะมีวัด boost หรือไม่มีก็แล้วแต่กระป๋องตัวนี้ก็จะตัดให้อัตโนมัตินะครับก็ ทั้งเรื่องความร้อนก็จะคายไอเสียให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับราคาในเซตนี้ของเรานะครับผมงานเราก็ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับผมตรงนี้เป็นเหล็กนะครับส่วนหอนมากหอนน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถเลยนะครับผม แล้วก็วิธีการเช็ครถก่อนจะติดตั้งเทอร์โบนะครับสำหรับ L45 หรือรุ่นอื่น หรือ เผื่อเป็นกรณีศึกษาก็ได้เวลาลูกค้าไปซื้อรถมือสองนะครับลูกค้าลองใช้งานสัก1ชั่วโมงนะครับใช้งาน1ชั่วโมงไม่ต้องดับเครื่องนะครับเปิดที่เติมน้ำมันเครื่องออกเลยนะครับดูว่ามีควันไม่มีแต่ถ้าไม่มีควันเนี่ยก็คือรถค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผมพวกนี้ลูกค้าค่อยไปล้างนะเพราะว่าถ้าไม่ล้างพวกนี้มันจะ เกี่ยวกับระบบระบายความร้อนนะครับต้องล้างเครื่องให้สะอาดเลยนะครับพวกนี้อย่าปล่อยให้มันเปื้อะปะนะครับเวลาเราติดตั้งเทอร์โบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรองอากาศนี่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หน่อยนะครับผมน้ำยาหล่อเย็นนี้ก็ต้องเปลี่ยนได้แล้วนะครับผมเพราะว่ารถมันค่อนข้างนานแล้วก็45อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำนะก่อนจะติดตั้งเทอร์โบนะวาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำนี่ให้เปลี่ยนเลยนะครับพอดีรถมันใช้มานานแล้ววาล์วน้ำมันอาจจะไม่ยกวาล์วน้ำอาจจะตายแล้วก็เปลี่ยนเลยครับผมเพราะว่าราคามันไม่แพงหรอกครับผมเซ็ต ชุดเทอร์โบ L45 ก็ประมาณนี้เนาะเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับผมก็คันนี้ติดตั้งนะครับลูกค้ามีปลายท่อเก่าอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีส่วนลดให้แล้วก็คันนี้เพิ่มเป็นเสาค้ำหลังคานะครับผมเสาค้ำหลังคาเนี่ยจะใส่ได้เฉพาะหลังคาส้มแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นรุ่นหลังคาขาวหรือรุ่นแรกนั้นจะใส่ไม่ได้นะครับผมการยึดก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คันนี้ลูกค้าเพิ่มวัด boost ด้วยนะครับผมเพราะว่าลูกค้าไม่เอาปลายท่อก็เปลี่ยนเป็นวัด boost แทนได้นะครับ วัด boost 1ชุดนะครับ ก็เชื่อมให้อย่างสวยงามนะครับ ผมเป็นขาไทเทเนียมนะครับ ผมขาหนานะครับ ตัวนี้ไม่มีสั่นนะครับ ผมประมาณนี้เลยครับสำหรับค้ำหลังคา หรือใครที่สนใจเรื่องงานค้ำหลังคานี้ก็อยู่ประมาณ 1,390 บาทนะครับ ผมชุดนี้ครับค้ำหลังคานะครับ ทักมาสั่งซื้อได้นะครับ ผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยว รีวิวเสียงกันเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับชุดเทอร์โบยกคันเร่งหอน step 2นะครับผมก็ตัวนี้ก็ top สุดแล้วของ L45 นะครับผม ก็สำหรับงานน้ำเป็นบางช่วงนะครับผมงานแห้งส่วนใหญ่นะครับผมเซตนี้ก็ได้นะครับ ขอแค่ว่าลูกค้า 1 เช็คเรื่องไอน้ำมันเครื่องแล้วก็ดูความร้อนของรถลูกค้าด้วยนะครับว่าความร้อนเนี่ยเดิมๆตระกูลพวก 4534 นะครับผมมันจะมีจุดไข่ปลาเนี่ยจุดไข่ปลานี้ก็คือมาตรฐานของรถเขานะครับผมหรือขึ้นกว่านี้ได้ไม่ถึงครึ่งนะครับ ถือว่าค่อนข้างปกติ แต่ถ้าเกินครึ่งขึ้นไปแล้ว ค่อนข้างผิดปกติแล้วนะครับผมรถคันนั้นผิดปกติแล้วไม่แนะนำให้ติดตั้งเทอร์โบเลยนะครับ ความร้อนนี้ลูกค้าก็ต้องไปดูช่วงลูกค้าทำงานนะครับ บางทีบางคนขับตีนโหด บางคนขับตีนเบาก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ยึดตรงนี้เป็นหลักนะครับผมถ้าอยู่ประมาณไข่ปลาหรือขึ้นกว่าไข่ปลานิดหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าปกติ แต่ถ้า เกินครึ่งขึ้นไปแล้วถือว่าผิดปกตินะครับ เวลาเราติดตั้งเทอร์โบเราก็อาจจะเผื่อลบความร้อนไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ L45 นะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายคนสอบถามเข้ามาว่าติดตั้งได้ไหมนะครับ ช่างก็ฝากทั้งเรื่องการเช็ค ความสมบูรณ์ของเครื่องแล้วก็ความร้อนนะครับผมถ้าเครื่องสมบูรณ์ยังไงก็ติดตั้งได้นะครับ ตื่นเช้ามาสตาร์ทตอนไหนก็ติด แสดงว่าเครื่องยังปกติอยู่นะครับ จะใส่ชุดไหนก็ใส่ได้เลยนะครับผมประมาณนี้ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยขอบคุณครับ